วันพุธที่ 2 มิถุนายน 2564 เวลา 14 นาฬิกา สำนักงานชลประทานที่ 7 โดยนายจักรินทร์ ประเสริฐสุวรรณ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 7 พร้อมด้วย นายสัมพันธ์ เดือนศิริรัตน์ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานอุบลราชธานี นายกันตสิทธิ์ ธนพลพิพัฒน์ หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 8 โครงการชลประทานอุบลราชธานี และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ร่วมลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้า โครงการปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพ การเก็บกักอ่างเก็บน้ำหนองช้างใหญ่ ในการนี้ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 7 ได้ให้สัมภาษณ์กับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย จังหวัดอุบลราชธานี NBT อุบล เพื่อบันทึกเทปออกรายการข่าวอีสานเช้านี้ ทางช่อง 11 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีถึงเวลา 9 นาฬิกา และสถานี V Cable TV อุบลราชธานี เกี่ยวกับการติดตามความก้าวหน้าโครงการดังกล่าว ซึ่งในปัจจุบันได้ดำเนินการปรับปรุงทำนบดิน และปรับปรุงอาคารระบายน้ำล้นเป็นฝายพับได้ แล้วเสร็จตามแผน และได้เร่งรัดผลการดำเนินงานโครงการดังกล่าว ให้เป็นไปตามแผนและนโยบายของดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่วางไว้ พร้อมทั้งเดินหน้า วางแผนและดำเนินการอย่างต่อเนื่องในปีงบประมาณ 2564 ซึ่งหากดำเนินการแล้วเสร็จ จะสามารถเพิ่มพื้นที่ชลประทานได้ 8,000 ไร่ ครัวเรือนได้รับประโยชน์ 2,000 ครัวเรือน สามารถบรรเทาปัญหาอุทกภัย ภัยแล้ง เป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำ และเป็นแหล่งส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพให้กับชุมชนอย่างยั่งยืน ทั้งนี้ได้เร่งรัดให้โครงการชลประทานอุบลราชธานีดำเนินการให้เป็นไปตามแผนที่กำหนดต่อไป ณ อ่างเก็บน้ำหนองช้างใหญ่ อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานี
ชาวกรมชลเข้าด้วยกันเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้น กรมชลประทานเพื่อประชาชน